ตายครับพี่น้องครับนี่เป็นตะนายให้เนาะครับพี่เนาะ สำหรับข้าวนาปีของพี่น้องป้องปายนะครับ เพิ่นบอกว่าให้มาเบิ่งให้แน่หนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรเนี่ยเห็นบ่นี่ หญ้าเต็มหน้าข้าวของเพิ่นครับพี่น้องครับนี่ว้ายเบิ่งนี่ครับผมนี่ กข6นะครับผมพันธุ์ดั้งเดิมนะครับ ตอนนี้มีอายุได้เดือนหนึ่งครับผมพี่น้องครับนี่ ผลปรากฏว่าหญ้าเต็มพื้นที่นะครับ หญ้าเคิ่งหนึ่งข้าวเคิ่งหนึ่งครับพี่น้องครับนี่เนาะ เอาบาดที่นี่เฮามาเบิ่งนะครับผมนี่ จากการที่รวบรวมมามีหยังแน่สำหรับหญ้านะครับผม ขี้อ้นครับผมเส้งใบมนนะครับ หรือว่าขัดมอนแดงนะครับ อันนี้คือสโหนคางคกครับผมนี่สโหนใหญ่ นะครับ มีผักบุ้งนะครับ มี หยังไงเพิ่นว่าผักหอมฟ้าบ่นี่ครับผมและนอกจากนั้นนะครับ ยังมีหญ้าตระกูลใบแคบนะครับ โดยเฉพาะยิ่งหญ้าเขานกครับผมมึงเนี่ยเต็มพื้นที่อยู่ครับผมนี่เนาะเอาครับผมพี่น้องครับหลังจากที่เราได้เปิดโตนะครับ3พลังบวกนะครับ สารกำจัดหญ้านาปีที่ยอดเยี่ยมที่สุดนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับก็เลยอยากเสียเฮียอู๊ดนะครับผมผู้เชี่ยวชาญทางด้านเคมีภัณฑ์ ได้การันตีนะครับร่วมกับพ่อแม่พี่น้องหลังจาก2ปีที่ผ่านมานะครับผมกับผลงานเป็นที่ประจักษ์นะครับสำหรับ การปราบหญ้านะครับในข้าวนาปีนะครับของ3พลังบวกนะครับผม ก็เลยอยากสิสอบถามเฮียอุดนะครับว่า ทำไม3พลังบวกนะครับ ถึงได้รับฉายาว่า เป็นสารกำจัดหญ้าในข้าวนาปีที่ยอดเยี่ยมที่สุดครับผม
ครับสวัสดีครับ เกษตรกรทุกทิศทั่วไทย ชาวนาไทยทุกท่านนะครับ ผมเฮียอุ๊ดจากร้านไทยเจริญพาณิชย์นะครับ วันนี้ก็จะมาออกคลิปเกี่ยวกับการกำจัดวัชพืชในข้าวนาปีนะครับ ครับคำว่าข้าวนาปีก็คือใน1ปีมีการปลูกอยู่เพียงครั้งเดียวนะครับ ส่วนใหญ่จะอยู่นอกเขตชลประทานนะครับ ก็มีกระจายอยู่ทั่วประเทศนะครับ โดยเฉพาะทางภาคอีสานภาคเหนือและเยอะที่สุดเลยนะครับ แล้วก็ทางภาคเหนือก็จะมีความพิเศษนะครับ ก็คือปลูกบนที่เนินเขาบนดอยต่างๆนะครับ ก็จัดเป็นข้าวนาปีทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนทางภาคกลาง ภาคใต้ภาคตะวันออกก็มีอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นข้าวนาปีจะมีอยู่กันทั่วประเทศเลยนะครับ ครับสำหรับข้าวนาปีเนี่ยก็มีปัญหาเรื่องของวัชพืชนะครับ อย่างที่ผมได้ออกคลิปไปก่อนหน้านั้น แล้วการกำจัดวัชพืชนะครับ มีอยู่3ระยะด้วยกันนะที่เป็นระยะใหญ่ๆ ระยะแรกเลยนะครับ ก็คือการฉีดล้างแปลงนะครับ ล้างแปลง เป้าหมายของการฉีดล้างแปลงเพื่อลดปริมาณ หญ้าหรือว่าปริมาณวัชพืชแก่หญ้าขนหรือว่าหญ้าหวายกันนะครับ เพราะพวกนี้จะมีเหง้าอยู่ใต้ดินนะครับต้องเป็นการล้างแปลงอย่างเดียวเท่านั้นที่จะเอาตัวนี้อยู่ 2. กลุ่มหญ้าไซนะครับแล้วก็กลุ่มหญ้าคาอันนี้เป็นหญ้าที่กำจัดยากต้องใช้วิธีการล้างแปลงอย่างระยะที่2นะครับระยะที่2ก็จะเป็นของการคุมแห้งและคุมเปียกอันนี้ก็คือหลังจากหว่านเสร็จนะครับเราก็ทำดินให้ละเอียดไงๆเราก็ทำการฉีดพ่นเข้าไปเลยก่อนที่วัชพืชจะงอกนะครับอันนี้ระยะที่3เก็บหญ้าอันนี้ก็คือฉีดหลังจากที่ข้าวงอกมาแล้วประมาณ1เดือนหรือความสูงจะอยู่ประมาณ1คืบขึ้นไปนะครับ1คืบขึ้นไปก็เริ่มฉีดสาเหตุก็เพราะว่าต้องการให้หญ้าที่มีอยู่ในแปลงนาปีนี้นะครับขึ้นมาจนเกือบหมดหรือว่าให้หมดแล้วนะครับพอมันขึ้นมาหมดแล้วนะครับเราก็จะทำใช้ยาฆ่าหญ้าไปเลยหรือว่ายาเก็บหญ้ากันนะครับสำหรับในข้าวนาปีจะมีวัชพืชขึ้นในเยอะมากทุกประเภทเลยจนเราเรียกกันว่าสมปิก็คือมีหญ้าใบแคบหญ้าใบกว้าง กกนะแล้วก็เถาเลื้อยมีทั้ง4ประเภท4กลุ่มกันเลยนะครับหญ้าใบแคบก็ได้แก่หญ้าข้าวนก หญ้ากระดูกไก่หญ้าก้องแขนหญ้ากอแดงนะครับเนี่ยก็คือหญ้าที่ใบแคบที่ขึ้นเยอะที่สุดนะครับนอกจากนั้นก็ยังมีหญ้านกสีชมพูขึ้นมาบ้างเป็นประปรายนะครับตัวที่2ก็คือกลุ่มใบกว้างได้แก่ผักปอดนาเทียนนาสโหนคางคกนะครับสโหนแดงพวกอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ตัวที่กำจัดยากที่สุดในกลุ่มใบกว้างก็คือสโหนแดงนะครับไมยราบก้นบึ้งปีกแมงดาถั่วลิสงนาบานไม่รู้โรยป่าหญ้ายางที่มียางขาวๆนะครับอันนี้เป็นกลุ่มใบกว้างส่วนตัวกลุ่มสุดท้ายก็คือกลุ่มเถาเลื้อยก็ได้แก่กลุ่มของผักบุ้งนะครับกลุ่มของผักบุ้งแล้วก็เครือตดหมูเครือตดหมาแล้วนะครับนี่ก็คือวัชพืชที่เกิดขึ้นในนาข้าวนะครับจากคลิปของอาจารย์ที่ส่งให้ดูนะครับก็เป็นการไปถ่ายจากพื้นที่จริง เป็นตัวอย่างจริงๆมาให้แฟนคลับได้ดูกันนะครับว่าในข้าวนาปีเนี่ยมันมีวัชพืชอะไรมาบ้างนะจากคลิปของอาจารย์ก็มีหญ้าข้าวนกหญ้ากระดูกไก่หญ้าก้องแขนหญ้าแดงนะครับส่วนใบกว้างที่เราเจอก็คือเส้งใบมนนะครับเส้งใบมนนะครับซึ่งเส้งใบมนเนี่ยแบ่งออกเป็น2ชนิดด้วยกันนะครับเส้งใบมนที่เป็นสีเขียวๆในคลิปของอาจารย์นะตัวนี้ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับเส้งใบมนหรือว่า ขี้อ้นแดงตัวเนี้ยจะเป็นตัวร้ายมากๆนะก็คือต้นจะแข็งใบจะเล็กหยักๆเลยอันนี้ใบเล็กๆใบแต่ว่าต้นนี่แข็งมากนะครับส่วนในขี้อ้นเขียวตัวนั้นเนี่ยกำจัดไม่ได้ยากมากนะครับจากในคลิปของอาจารย์ก็จะมีอยู่ 2-3 ตัวนี้นะครับแล้วก็มีตัวผักโขมหรือทางมหาสารคามแถวมะค่านี่เรียกว่าหญ้าแผ่นดินเย็นนะครับเป็นคลิปที่อาจารย์ส่งให้ดูนะยาที่เหมาะในการกำจัดชุดนี้เราจะแนะนำเป็นตัวนี้เลยนะครับ โพลีบีท3พลังบวกนะครับ3พลังบวกนะครับนะยายอดนิยมยอดเยี่ยมที่ได้รับการตอบรับตลอด2ปีที่ผ่านมานะครับแล้วปีนี้เป็นที่3นะครับสำหรับ3พลังบวกนี่ ทำไมจัดเป็นยาที่ยอดเยี่ยมแล้วก็ได้รับการตอบรับตลอด2ปีที่ผ่านมาจากเกษตรกรชาวนาปีกันนะครับเนื่องจากเป็นยากำจัดหญ้าหรือว่ายาเก็บหญ้าที่ฆ่าหญ้าได้เกือบทุกชนิดในข้าวนาปีนะได้แก่อะไรบ้างหญ้าข้าวนกหญ้ากระดูกไก่หญ้าก้องแขนหญ้ากอแดงหญ้านกสีชมพูอันนี้กลุ่มใบแคบนี่กำจัดได้หมดทุกตัวที่ผมเอ่ยมานะครับส่วนกลุ่มของกกนะประเภทกกที่ยังไม่ใหญ่มากกกประมาณ1เซน1นิ้วก็ได้พวกกลุ่มไข่เขียดผือนาหรือว่าหังกานะครับนี่สำหรับต้นเล็กนะครับส่วนใบกว้างนะครับได้แก่อะไรบ้างสำคัญที่สุดอย่างที่ผมได้เกริ่นไปแล้วก็คือสโหนหินสโหนแดงไมยราบนะครับก้นบึ้งนะครับถั่วลิสงนาปีกแมงดาผักปราบนานะครับนี่ก็คือหญ้าใบกว้างที่กำจัดยากมากที่สุดแต่ว่าสามพลังบวกกำจัดได้แล้วก็กลุ่มเถาเลื้อยนะครับกลุ่มเถาเลื้อยก็ได้แก่ผักบุ้งเครือตดหมูตดหมานะครับอันนี้ก็เป็นกลุ่มเถาเลื้อยนะครับที่3พลังบวกเรากำจัดได้เพราะฉะนั้นจากที่ฟังมานี่ก็ทั้ง4กลุ่มเลยนะครับที่3พลังบวกตัวนี้นะครับกำจัดได้นะก็เลยได้รับการตอบรับแล้วก็การยอมรับสำหรับแฟนคลับแฮปปี้การเกษตรร้านไทยเจริญพาณิชย์นะครับเลือกใช้3พลังบวกกันเยอะมากๆเลยนะครับนี่จัดเป็นยาที่ยอดเยี่ยมประสิทธิภาพรับประกันคุณภาพเลยนะครับด้วยโพลีบีท3พลังบวกหรือรู้จักกันในนามของ3พลังบวกนะครับฆ่าหญ้าร้ายตายเกลี้ยงนา นี่นะครับก็จัดเป็นยาที่ได้รับการตอบรับตลอด2ปีที่ผ่านมาแล้วก็เพิ่งเปิดตัวเมื่อ1มิถุนาที่ผ่านมาก็ได้รับการตอบรับการสอบถามเข้ามาจากเกษตรกร เยอะมากๆเลยนะครับครับทีนี้เรามาดูว่า1กล่องนะครับ1กล่อง3พลังบวกนี่จะใช้ได้พื้นที่เท่าไหร่นะครับ1กล่องใช้ได้พื้นที่ 3-6 ไร่ทำไมถึงบอกว่า 3-6 ไร่นะครับอันนี้เราจะแนะนำตามความสูงของหญ้าเพราะฉะนั้นเกษตรกรถ้าเป็นไปได้ให้ฉีดตอนหญ้าเล็กๆนะครับถ้าหญ้าใหญ่เราจะเปลืองยาแล้วหญ้าจะตายยากเพราะฉะนั้นกำจัดหญ้าตั้งแต่ประมาณ1นิ้วขึ้นไปนะครับ1นิ้วเราก็เริ่มกำจัดแล้วนะครับเราก็จะได้ถึง5ไร่แต่ถ้าเรารอให้หญ้าโตขึ้นมาแล้วนะครับประมาณคืบหนึ่งอะไรหนึ่งเนี่ยเราก็จะได้พื้นที่น้อยลงก็ประมาณ3ไร่นะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ3พลังบวกนี่เป็นยาเก็บหญ้านะครับเราเลือกฉีดเฉพาะตรงที่มีหญ้าเท่านั้นตรงไหนไม่มีหญ้าเราไม่ต้องฉีดนะครับเราไม่ต้องฉีดฉีดเฉพาะที่มีหญ้า เท่านั้น เพราะฉะนั้นก็จะได้อยู่ประมาณ 3-6 ไร่นะครับ นี่ก็คือ 3 พลังบวกครับ แล้วระยะการฉีดเราจะฉีดช่วงไหนดีที่สุดนะครับ เราจะรอให้ต้นข้าวสูงประมาณ 1 คืบ หรืออายุข้าวโดยประมาณ 1 เดือนก่อน ถึงเริ่มฉีดได้นะครับสำหรับ 3 พลังบวกนะครับ 1 คืบขึ้นไปนะครับ อันนี้ก็คือการฉีดต้องปรับหัวฉีดให้ฝอยนะครับ เพราะว่าถ้าหัวฉีดฝอยนะครับ ยาเป็นละอองฝอยนี่ออกมานี่มันจะเข้าดูดซึมเข้าไปในต้นหญ้านี่ได้เร็วขึ้นแล้วก็ได้หมดจดเลยนะครับ ประสิทธิภาพการตายก็จะดีมากๆเลยนะครับ นี่ก็คือเทคนิคการใช้โพลีบีท3พลังบวก หรือรู้จักกันในนามของ 3 พลังบวกถ้าหญ้าร้ายตายเกลี้ยงนาต้อง 3 พลังบวกเลยนะครับก็สำหรับเกษตรกรท่านใดนะครับ สนใจอยากจะได้ 3 พลังบวกไปฉีดในข้าวนาปี ไม่ว่าจะเป็นนาบนภูเขาตามเนินต่างๆ เนินเขาภูเขาต่างๆ ก็สามารถฉีดได้นะ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่ ร้านไทยเจริญพาณิชย์บ้านท่าแห่อำเภอฆ้องชัยจังหวัดกาฬสินธุ์แล้วก็หน้าร้านไทยเจริญพาณิชย์ทุกสาขาเลยนะครับ สาขาไกลที่สุดอยู่ที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ ส่วนในช่องทางออนไลน์ก็สามารถติดต่อมาได้ที่ Happy การเกษตร Channel ทาง YouTube ของอาจารย์ขวัญชัย ทาง TikTok ทาง Facebook นะครับ ก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับ ส่วนอีกช่องทางหนึ่งก็ของชาวนาปุ๋ยยาเมล็ดพันธุ์ออนไลน์ของอ้ายเต้าหนวดนะครับ แล้วก็ที่แอปพลิเคชัน TCRP ออนไลน์นะครับ มีบริการ 24 ชั่วโมงนะครับ ก็เข้าไปดูเข้าไปติดตามกันได้เลยนะครับ ครับสำหรับวันนี้ผมเฮียอุ๊ดจากร้านไทยเจริญขอจบการแนะนำยากำจัดหญ้าในข้าวนาปีไว้เพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
哎呦，我操，上头了！
The last that ever she saw him, carried away by a moonlight shadow, he passed on worried and warning.